สำนักงานแห่งชาติมาแล้วก็ท่านปลัด ก็ได้มอบหมายงานคุยกันเดี๋ยวคำสั่งเรื่องของการมอบหมายงานก็ของท่านจะออกวันนี้ แต่เท่าที่พูดคุยก็คือจะให้พี่ดูเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของงานจิตอาสาซึ่งพี่ทำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของคำปรึกษาในเรื่องของม็อบด้วยเราเป็นผบ.ตร.มา ก็จะให้คำปรึกษาในเรื่องของการดูแลม็อบครับก็ได้สองหัวข้อนะครับแล้วพี่ก็จะเข้ามาทำงานทุกวันแหละแต่ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของ การ เรื่องของการเข้าเวร ในกรมราชองครักษ์ก็ยังต้องปฏิบัติอยู่นะครับก็ได้สองหัวข้อครับผม
เมื่อเช้านายกได้มอบนโยบายที่ตร
ไม่ทราบเพราะพี่ไม่ ได้ไปครับวันนี้พี่ มานี้
เห็น
ก็
ค่ะเห็นพูดถึงเรื่องของการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอะค่ะแบบ
ครับ ก็ จริงๆแล้วเนี่ย พี่ก็บอกแล้วว่าถ้าเราออกมาแล้วมันทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติมันดีขึ้นน่ะมันไม่ได้แบ่งฝักแบ่งฝ่ายพี่ถึงบอกว่าจริงๆแล้วเราอยู่กันแบบพี่น้องพี่พยายามสร้างตั้งแต่วันแรกที่พี่เข้าไปแล้วว่าเราจะทำบ้านให้มันเป็นแต่ในเมื่อมันออกมาในลักษณะอย่างนี้ท่านนายกก็เลยจะเข้าไปจัดระเบียบซึ่งท่านก็พี่เชื่อว่าในการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยท่านทำหน้าที่ของผู้บริหารได้อย่างถูกต้องพี่รับอยู่แล้วพี่ยินดีแล้วก็พี่ไม่ได้เครียด หรือกังวลอะไรเลยมาอยู่ที่นี่ ก็ดีก็รับงานจิตอาสาพี่ก็ต้องทำอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องห่วงว่าพี่จะเครียดหรืออะไรไม่มีเลยนะครับ
ท่านปลัดได้แจ้งไหมคะว่าห้องอยู่ห้องทำงานอยู่ห้องไหน
จ๋า พี่อยู่ห้องชั้น4ครับอย่างนี้กำลังจะเดินไปดูครับอยู่ห้องชั้น4 เป็นห้องของท่านเลขาเก่าไหมใช่ไหม
อ๋อ
ครับท่านอยู่สถานเก่า
เล ครับครับก็จะมาทำงานที่นี่ครับผม
ตอนนี้รู้สึกยังไงคะบอกว่าให้กระบวนการยุติธรรมเดินหน้าต่อไปอะค่ะมันจำเป็นจะต้องแบบ
คือพี่ลุกมาแล้วก็เป็นหน้าที่ของท่านรักษาการผบ.แล้วก็ทีมพนักงานสอบสวนก็ว่ากันไปพี่ลงไปยุ่งเกี่ยวอะไรไม่ได้เลยนะครับก็ปล่อยให้เป็นกระบวนการยุติธรรม
แต่เมื่อวานในเอกสารที่ท่านนายกได้เขียนเรื่องของการย้ายเนี่ยมันค่อนข้างคำค่อนข้างแรงเหมือนกัน
ครับ
ได้เห็นไหมครับ
พี่เห็นพี่ คืออย่างนี้ พี่เนี่ยยอมรับพี่เป็นหัวหน้าหน่วยการบริหารจัดการหรือการทำให้องค์กรเนี่ย ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ได้เนี่ยมันเป็นความบกพร่องของพี่ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหารนะครับ ท่านก็ต้องลงมากำกับดูแลในส่วนนี้พี่ยอมรับสภาพอยู่แล้วพี่ยอมอยู่แล้วพี่รู้พี่ก็ผิดคาใจ แต่นั้นพี่ยังบอกกับพี่โจ๊กว่าจริงๆถ้าเรามองกันอีกมุมหนึ่ง เราจริงๆแล้วเราไม่ได้นั่งคุยกันพี่ๆน้องๆในสำนักงานบางทีมันอาจจะต้องนั่งคุยพี่พยายามทำ Morning Coffee ให้พี่ๆน้องๆได้มานั่งคุยได้มาเปิดใจกันทุกอย่างอยู่ที่การพูดคุยเป็นพี่เป็นน้องกันก็อยากฝากน้องๆไว้ว่าการเป็นพี่เป็นน้องอ่ะมันจะเราจะไม่มีกำแพงต่อกันนะครับเราคือครอบครัวเป็นพี่เป็นน้องไม่ใช่เจ้านายพี่ไม่ใช่หัวหน้าไม่ใช่เจ้านาย ไม่มีการบังคับบัญชาแบบเจ้านายบังคับบัญชาแบบครอบครัวพี่พยายามสร้างไว้ ซึ่งว่าก็โอเคในระดับหนึ่งนะครับนะ
อย่างคณะกรรมการที่มา
น้อยใจไหมคะ
ไหนนะ
ตรวจสอบอะครับทั้งสามท่านต้องมีการมอบหลักฐานอะไรเพื่อชี้แจงยังไง
อันนี้ยังไม่ได้ทราบเลยนี่พี่ยังไม่ทราบเลยครับยังครับใช่
จะได้เตรียมข้อมูลเพื่อให้ทางคณะกรรมการเนี่ย
ก็ถ้ามา ก็ถ้าเผื่อมีการ เรียกอะไรก็เราก็เตรียมไว้ครับไม่ต้องห่วงครับ
น้อยใจไหมคะเหลือเวลาราชการอีกไม่นาน
โอ้ยไม่น้อยใจเลย
มาโดนแบบนี้
ช้าเร็วนะยังไงเราก็ต้องลุกไม่มีอะไรครับงานเลี้ยงไม่ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาหัวโขนถอดวันนี้พี่ถอดหัวโขน ว่าผบ.อยู่แค่ตำแหน่งผบ.ตร.แต่ว่าหัวโขนในการปฏิบัติหน้าที่ก็เราก็ถอดออกวันนี้พี่มานั่งที่นี่พี่ก็ใส่หัวโขนตัวนี้ก็ทำหน้าที่นะครับถึงเวลาลงละครของเราเลิกพี่เราก็เก็บฉากเก็บเครื่องแต่งตัวเก็บปิดไฟหอบเสื่อกลับบ้านเราก็เท่านั้นชีวิตเรามีเท่านี้กูจะไปเครียดอะไรอะครับช้าเร็วก็ต้องจากกันนะไม่พี่ไม่เครียดหรอกนะครับขอบคุณมากจ้ะช็อกเลยไม่ช็อกเลยตัวพี่เนี่ยรู้อยู่แล้วพี่ไม่ช็อกเลยครับพี่รู้อยู่พี่รู้อยู่
หมายถึงว่ารู้ล่วงหน้าก่อนแล้วใช่ไหมคะ
นะครับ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 
รู้ก่อนหนังสือจะออกเหรอคะพี่ต่อ หมายถึงว่าท่านนายกแจ้งตอนที่เข้ามาพบเลยใช่ไหมคะ
อ๋อ